สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaow เข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ลองกองลอยแก้วค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่ลองกองค่ะ กวางจะดึงออกเป็นลูกๆก่อนนะคะ ของกวางจะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วกวางจะล้างน้ำให้เปลือกสะอาดเลยนะคะ พอเปลือกสะอาดดีแล้วนะคะ กวางจะเทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ค่ะ และจะปอกเปลือกออกทิ้งเลยนะคะ ตอนดึงเปลือกออกระวังกลีบหลุดด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วกวางจะทำต่อจนหมดเลยนะคะ ทั้งหมดจะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นจะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมค่ะ โดยใช้น้ำสะอาดค่ะ ตั้งไฟไว้เลยนะคะ และดอกอัญชันค่ะ มากน้อยได้เลยนะคะ กวางจะใส่ไปในถุงชงชาแบบนี้ ถ้าไม่มีสามารถต้มและกรองเอาแต่น้ำได้เลยนะคะ กวางจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ให้ออกสีก่อนค่ะ จากนั้นจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอได้สีฟ้าเข้มๆแบบนี้แล้วนะคะ กวางจะบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ จะได้น้ำสีม่วงแบบนี้เลย แต่ถ้าชอบสีฟ้าไม่ต้องบีบมะนาวลงไปนะคะ กวางจะเอาดอกอัญชันออกทิ้งค่ะ ปล่อยให้เดือดๆแบบนี้ก่อนนะคะ คนๆดูให้น้ำตาลละลายหมดเลยนะคะ แล้วกวางจะปล่อยให้เดือดอีกสัก5นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วจะปิดไฟเลยค่ะ แล้วกวางจะเอาลองกองมาใส่เลยนะคะ กวางจะใส่ตอนที่น้ำยังร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วกวางจะเอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วย 5 ออนซ์แบบนี้นะคะ น้ำเชื่อมจะใส่ได้ทั้งหมด 12 ถ้วยค่ะ พอขนมเย็นแล้วตักมาใส่ถ้วยเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยๆเลย แล้วกวางจะปิดฝาเอาไปแช่เย็นนะคะ จะแช่ช่องแข็งเลยค่ะ อันนี้กวางแช่ช่องแข็งประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ จะได้ข้างบนเป็นเกล็ดๆแบบนี้เลย น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ลองกองลอยแก้วที่กวางทำในวันนี้นะคะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ถ้ายิ่งได้แช่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง เวลากินก็จะหวานเย็นชื่นใจมากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย